MP Variety สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำซีรีส์จีน แปด เรื่อง แปด รส พระเอกหล่อนางเอกสวยจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรก Love Scenery หรือฉากรักวัยฝัน นำแสดงโดยหลินอี รับบทเป็นลู่จิ่ง ชายหนุ่มแสนอบอุ่นคนเดิม เพิ่มเติมคือเรื่องนี้คลั่งรักหนักมาก และสีลู่รับบทเหลียงเฉินนักร้องสาวคนสวย เรื่องราวของเหลียงเฉินนักร้องสาวสุดฮอตที่เฉิดฉายอยู่บนเวที เธอได้รับการติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์เกมออนไลน์ มีชื่อว่าเกม Beautiful Soul การเข้ามารับงานนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเหลียงเฉินไม่มีทักษะในการเล่นเกมเอาซะเลย เธอจึงติดต่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทให้มาช่วยสอน แต่เพื่อนรักกลับส่งต่อให้ลู่จิง เกมเมอร์ระดับเทพเป็นคนสอนแทน แต่ด้วยความที่เหลียงเฉินเป็นคนที่มีชื่อเสียง จะมาเล่นเกมแบบเปิดเผยชื่อตัวเองคงจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ เธอเลยปกปิดตัวตนที่แท้จริง โดยใช้นามแฝงพร้อมกับใช้เครื่องแปลงเสียงในการเล่นเกม จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ความรักระหว่างเหลียงเฉินและลู่จิง จึงเริ่มจากการที่ทั้งสองฝ่ายต่างไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ที่ วี ที วี เลยค่ะ เรื่องที่สอง Love Designer ออกแบบรักฉบับพิเศษ หวงจิงอี รับบทบอสซ่งหลิน หนุ่มไบเกอร์ ประธานบริษัทเสื้อผ้าสุดหล่อ ตีลี่เลอปา รับบทโจฟาง ดีไซเนอร์คนสวย เพิ่งโดนคนรักที่กำลังจะแต่งงานกันหักหลัง เรื่องราวของโจฟาง ดีไซเนอร์สาว สวยขนาดนี้ยังถูกแฟนหนุ่มที่กำลังจะแต่งงานด้วย หลอกหอบเงินหนีไปหมด ยิ่งไปกว่านั้นยังทิ้งความซวยไว้ให้เธอ ถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาล มีคดีฟ้องร้องกับซ่งหลิน ซี อี โอ ของว่านฟุนกรุ๊ป บริษัทอีคอมเมิร์ซ และเสื้อผ้าสิ่งทอชั้นนำของจีน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยเริ่มต้นจากการเป็นคู่กัด ที่ดูไม่มีทางจะลงรอยกันได้ แล้วเรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ติดตามเรื่องเต็มได้ที่ วี ที วี ค่ะ เรื่องที่สาม Love is Sweet ครึ่งทางรัก สามีแห่งชาติหลัวหยุนซี รับบทหยวนซุย ไปลู่รับบทเจียงจิน นางเอกของเรื่อง เจียงจินเป็นผู้หญิงที่แพ้น้ำตาอย่างรุนแรง เธอเป็นคนรักอิสระและยึดมั่นในอุดมการณ์ หลังเรียนจบเธอเข้าทำงานในองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร และค้นหาการใช้ชีวิตในแบบฉบับของตัวเอง แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าพ่อของเธอจะจากไปอย่างกระทันหัน เหตุการณ์นั้นทำให้ชีวิตของเธอมาถึงจุดเปลี่ยน เธอตัดสินใจเข้าทำงานใน เอ็ม เอช บริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำ เพื่อเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของพ่อให้เป็นจริง และได้พบกับหยวนซุยเพื่อนเล่นในวัยเด็ก แต่ดีใจได้ไม่ทันไร เมื่อพี่หยวนซุยที่แสนอ่อนโยนและคอยปกป้องเธอในอดีต ในวันนี้ได้กลายเป็นศัตรูกับเธอในทุกๆด้าน เรื่องราวของหมาป่าจอมดุดันกับยายลูกแกะแพ้น้ำตาจะจบลงอย่างไร ติดตามเรื่องเต็มได้ที่ไอ้ฉีอี้กันเลยค่ะ เรื่องที่สี่ Please Feel at Ease Mister Ling สะดุดรักมิสเตอร์หลิง สาวน้อยสุดน่ารักเจ้าลู่ซือ รับบทกูอันซิน พนักงานส่งของที่ดันซวยขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนหลิงเย่ จนต้องเก็บเขากลับมาที่บ้านด้วย หลิวเทอร์รับบทหลิงเย่ ทายาทบริษัทนิเว ถูกคนปองร้ายจนประสบอุบัติเหตุขับรถตกหน้าผา แล้วยังถูกกู้อันซินขับมอเตอร์ไซค์มาชนซ้ำอีก กู้อันซินนางเอกของเรื่องหลังเลิกงาน เธอขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเพื่อกลับบ้าน ทำให้มองไม่ค่อยเห็นทางสักเท่าไหร่ เลยไปชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางถนน แม้เธอจะพยายามเบรกรถแล้วแต่ก็ไม่ทัน สุดท้ายก็ชนเขาเข้าไปเต็มๆ เธอรีบพาเขาไปที่โรงพยาบาล และรอจนกระทั่งเขารู้สึกตัว แต่เขาดันบอกว่าจำอะไรไม่ได้ และให้เธอรับผิดชอบดูแลจนกว่าจะหายดี กู้อันซินเลยต้องพาเขามาอยู่ที่บ้านด้วย เรื่องราวความรักของทั้งคู่จึงได้เริ่มต้นขึ้น ติดตามเรื่องเต็มได้ทาง Youku และซับไทยบน True ไอ ดี ได้เลยค่ะ เรื่องที่ ห้า Eternal Love of Dream สามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย ตีลี่เลือปารับบทไปเฟิ่งจิ่ว จิ้งจอกแดงเก้าหาง เกาเหวยกวงรับบทมหาเทพตงหัว สาวน้อยเฟิ่งจิ่วหรือจิ้งจอกเก้าหางแห่งชิงชิว บำเพ็ญตบะอยู่บนเขา ถูกสัตว์พูดตนหนึ่งทำร้ายเข้า ในช่วงคับขัน มหาเทพตงหัวแห่งแดนสวรรค์ ที่แม้ผมจะขาวเต็มหัวแต่หนังหน้ายังตึงเปรี้ย เดินทางผ่านมาและช่วยไว้ได้ทันเวลา ตั้งแต่นั้นมานางจึงจารึกเขาไว้ในใจ ตั้งมั่นจะติดตามเขาไปต่อสู้กับพญามารเหลียวยั่วที่ก่อความวุ่นวายบนโลกมนุษย์เพื่อทดแทนบุญคุณ แต่เมื่อได้ใช้เวลาร่วมกัน ความรู้สึกของนางที่มีต่อเขากลับลึกซึ้งแปลเปลี่ยนเป็นความรัก แต่รักครั้งนี้กลับมีอุปสรรคมากมาย ทั้งสองจะฝ่าฟันไปได้หรือไม่ติดตามเรื่องเต็มได้ที่ วี ที วี นะคะ เรื่องที่ หก A Girl Like Me ข้าก็เป็นสตรีเช่นนี้ กวนเสี่ยวถงรับบทปันฮั่ว ลูกสาวคนโตของตระกูลปัน และเป็นหลานสาวของพระปิตุจฉาแห่งแคว้นต้าเยี่ย ด้วยนิสัยที่เปิดเผย ห้าวหาญตรงไปตรงมา และไม่ยอมคนของปันฮั่ว จึงถูกมองว่าเป็นสตรีที่มีนิสัยโหดร้าย ทำให้ถูกถอดมั่นมาแล้วถึงสามครั้งสามครา จู่ๆนางก็ค้นพบว่าตัวเองสามารถรู้อนาคตผ่านความฝัน และยังฝันเห็นว่าครอบครัวของนางถูกริบทรัพย์และปลดเป็นสามัญชน นางจึงพยายามหาทางแก้ไขเพื่อให้ครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ โหหมิงห้าวรับบทหลงเสียหรือเฉิงอันปัวยอดวิญญูแห่งแคว้นต้าเยี่ย หลงเสียสงสัยว่าการตายของพ่อแม่และพี่ชายของเขาที่เกี่ยวข้องกับตระกูลปัน จึงพยายามตามสืบคดีนี้ เขาพึงพอใจในตัวปันหัวมาก แต่ด้วยความสงสัยที่มีต่อตระกูลปันมาโดยตลอด จึงพยายามหักห้ามใจไม่ให้รักนาง แต่ก็ต้องหาทางเข้าใกล้นางเพื่อสืบคดีการฆ่าล้างตระกูลของเขา รักครั้งนี้จะจบลงไปในทิศทางไหน ท่านปัวจะรักปันหัวหรือไม่ ติดตามเรื่องเต็มได้ที่ทาง วี ที วี ค่ะ เรื่องที่ เจ็ด Maiden Home ซูฉือใต้เท้าสาวยอดนักสืบ จางหลิงเฮ่อแสดงเป็นเผยเจ้าหรืออ๋องฉี อดีตแม่ทัพแห่งต้าเหลียง เฉินเหยาแสดงเป็นซูฉือแห่งหน่วยหมินจิ้งหรือใต้เท้าซู เรื่องราวของอ๋องฉีผู้เก่งกาจแต่ถูกเพ่งเล็งโดยราชสำนัก จึงถูกบีบบังคับให้ส่งกองกำลังคืนแก่ฮ่องเต้เพื่อลดทอนอำนาจ อ๋องฉีจึงปลอมตัวเป็นคุณชายเที่ยวเสเพลไปวันๆ จนได้มาพบกับซูฉือ หญิงสาวผู้ฉลาดหลักแหลมที่ปลอมตัวเป็นชายทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวน เมื่อซูฉือได้รับการช่วยเหลือจากอ๋องฉีในการจับคนร้าย ทั้งสองจึงได้จับพลัดจับผลูมาเป็นคู่หูยอดนักสืบแห่งต้าเหลียง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามเรื่องเต็มได้ที่ วี ที วี เรื่องสุดท้าย The Legend of White Snake ตำนานรักนางพญางูขาว จีจิ้งอีสาวสวยในรอบ สี่พัน ปี รับบทไปสู้เจิน ส่วนอี้เหมิงหลงรับบทสีเซียน หลังปีศาจงูขาวไปสู้เจิน อุทิศตนบำเพ็ญตบะนักเขาเอ๋อเหมยมานานนับพันปี ในที่สุดก็สามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์ ขณะลงเล่นน้ำได้กลายร่างเป็นสาวงามสวมชุดขาวบริสุทธิ์ดุจเทพธิดา แต่องค์เจ้าแม่กวนอิมต้องการให้นางได้ใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ เพื่อเรียนรู้ถึงการอดทนอดกลั้น และการเอาชนะต่อกิเลสต่างๆ พร้อมก้าวเดินต่อไปด้วยใจเมตตาก่อนที่จะบรรลุถึงทางธรรม นางจึงออกเดินทางในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เพื่อปฏิบัติตามคำชี้แนะขององค์เจ้าแม่กวนอิม จนได้พบกับสีเซียน หมอหนุ่มฝีมือดีมีน้ำใจ แต่นางเข้าใจผิดคิดว่าเขาคือหมอลวงโลกที่อ้างตัวว่าเป็นหมอเทวดา จึงคิดเปิดโปงและสั่งสอนให้เขากลับตัวกลับใจเสียใหม่ เรื่องราวระหว่างงูและคนจะจบลงอย่างไร ทั้งสองจะรักกันได้ไหม ติดตามเรื่องเต็มได้ในไอ้ฉีอี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวซีรีส์น่าดูของจีนทั้ง แปด เรื่อง คลิปรีวิวน่าจะเป็นเรื่องอะไรไว้รอดูกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไป คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ